นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพธนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชินะบัญชระปริตังมาละกตุสมทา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  ครับสวัสดีครับผมหานุทิชาแนลนะครับ วันนี้นะผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับว่าพระที่ผมรับเช่านะครับ ซึ่งเป็นพระที่ถูกตีเก๊จาก กลุ่มเซียนนะครับกลุ่มเซียน ไม่ว่าจะเป็นเซียนไหนก็แล้วแต่ที่ตีเก๊พระนะครับของท่านนะครับให้พวกท่านนะครับพิจารณาดูดีๆนะครับก่อนที่จะ ทิ้งพระตรงนั้นไปโดยที่ไร้ค่าหรือไม่ก็ถูกหลอกเช่าหาแบบที่ไม่รู้ตัวนะครับ ก็ มันจะมีวิธีง่ายๆนะครับคือหนึ่งนะครับ ดีกว่าพระที่ มีนั้นจะสูญเปล่านะก็ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนื้อพระแต่ละองค์เนี่ยอย่างเช่นนะครับอย่างนี้นะครับเราตีเข้าบางขุนพรหมนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับ เราจะตีเข้าบางขุนพรหม นี่นะฮะ นี่ครับตีเข้าบางขุนพรหม แล้วเรามาดูว่าเป็นท่านใดเป็นผู้สร้างนะครับ หากถ้า โดนตีเก๊มาแล้วนะครับหรือว่าถูกตีปลอมมาถ้าเกิดว่าท่านลอกลายหลังแล้วนะครับ ท่านลอกลายหลัง นะฮะ หลังพระนะครับจะมีนะครับตัวเขียนนะครับคำว่าโตแบบนี้ นะ หลังพระของท่านจะเขียนคำว่าโตแบบนี้ นะครับให้นะครับให้คิดดีๆว่าท่านจะขายไหมหรือว่าท่านจะเก็บไว้หรือท่านจะทิ้งนะครับ ก็แล้วแต่ท่านแต่ผมนะครับ ผมนะถ้าท่านเห็นว่ามันไม่มีค่านะครับผมจะขอเช่าท่านในราคาที่ไม่แพงแต่ถ้า จะเก็บไว้ก็เก็บไว้บูชาใช้พุทธคุณนะครับเพราะชีวิตนี้เกิดมานะครับ ทุกคนก็อยากได้พระสมเด็จโตนะครับนี่ฮะ นะครับนี่ แค่นี้ครับนี่คือพิมพ์สังคติเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ผมนะครับจะทำการลอกลายหลังพระ นี่ฮะ และก็ทำแบบนี้ครับ นี่คือใช้กระดาษ เทปไส้ไก่นะครับ นี่ครับ เห็นนะฮะ ได้ชัดๆนะครับ ข้างหลังนะครับเขาจะขึ้นมาให้เห็นนะครับว่า คำว่าโตหรือนะครับเป็นตัวอะไร เพราะฉะนั้นนะครับพี่ลองนึกว่าชีวิตนี้รู้จักศาสนาพุทธแล้วเราเกิดมาเราจะต้องอยากได้อยู่แล้วครับพระสมเด็จโตเพื่อมาใช้บารมีเพราะเห็นผล นะฮะ นี่คือพระสมเด็จ โตนะครับ เห็นไหมครับ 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 แล้วคำว่าโตตรงนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่ นะนี่ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นนะฮะ ถ้าจะเห็นคำว่าโตนะครับอยู่บนหลังพระนะครับ นี่ฮะ ต่อเต่านี่นะฮะสระโอ นี่ฮะเนี่ยโตนะครับตรงนี้ พี่จงพึงไว้ว่าพระองค์นี้เป็นพระของใครครับ นะฮะ นี่ฮะ นะครับการลอกหลังพระนะครับจะบ่งบอกว่าพระนี้เป็นของใครเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่น นะครับ รุ่นอื่นนะครับ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ผมนะครับถูก ปิดบังปิดกั้นนะครับจากกลุ่มเซียนนะฮะ หลายๆกลุ่ม ที่ปิดบังปิดกั้นผมนะก็เลย ทำใน YouTube เพราะเขาปิดกั้นผมไม่ได้นะ นี่นะ แบบนี้นะครับ หลังจะดูเรียบๆไม่มีอะไรนะฮะ นี่นะครับเป็นพระพิมพ์ เจดีย์ เก็บประตูนะเก็บประตูอันนี้เก็บประตู ดูนะฮะ ถ้าขึ้นคำว่าโตนะครับเป็นพระของสมเด็จโตนะฮะ ถ้าขึ้นหอหีบเป็นปู่หินนะครับ ถ้าขึ้นนอนหนูเป็นปู่นาคนะครับ แต่ถ้าขึ้นทอทหารต่อเต่าให้เห็นจางๆเนี่ยครับ เห็นนะครับขึ้นคำว่าโตเห็นนะ ในคำว่าโตเขาจะมีลายนะครับอย่านะครับอย่าทำมาหลอกผมนะครับหลอกไม่ได้นะครับ นะ นี่ครับ นะฮะ นี่ครับคำว่าโตนะครับนี่ เห็นไหม
บอกกินเบียร์เข้าไปเมื่อวาน
ฮะ
สงสัยต้องกินเบียร์
ใคร
ไม่ได้หาใหม่
พ่อ ตั้งนานไม่อายไปกินเบียร์ แล้วอาย
พ่อเหรอ นี่ครับคำว่าโต นี่คำว่าโตนะครับแล้วก็นี่ครับต่อเต่าตัวใหญ่ เห็นไหมฮะ แล้วถ้าพี่เจอแบบนี้บนหลังพระผมถามพี่คำเดียวว่า พี่ยังจะคิดอยากให้ผมเช่าไหม นะครับอยากจะเก็บไว้ใช้พุทธคุณไหมนะฮะนี่ฮะ ต่อเต่านะครับคำว่าโตแล้วก็ต่อเต่าตัวใหญ่นี่ขึ้นลางๆอย่างนี้นะเป็นคำว่าโตนะครับ อีกองค์นึงนะ คือพี่ถ้าเกิดอยากให้เช่านะครับพี่ ก็ส่งมาผมจะเช่าไม่แพงหรอกครับถือว่า ดีกว่าเก็บเป็นเศษดินนะแต่ผมจะเช่าเพราะว่าผมรู้ว่าเป็นสมเด็จโตแต่ไม่มีใครสนใจเพราะว่าพระมันนอกพิมพ์นะครับไม่ใช่พิมพ์ดาราเราจึงไม่สามารถขายแพงได้ ซื้อแพงได้ นะ เพราะตัวผมเองปล่อยเช่านะครับปล่อยเช่าองค์หนึ่งไม่เกิน1,000 2,000เงี้ยบางทีก็เปิดสปรินท์มั่งอะไรมั่งเพราะฉะนั้นนะครับผมจะเช่าไม่แพงนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ถ้าขึ้นคำว่าโตนะฮะ พี่คิดว่าเป็นพระใครครับ เนี่ยฮะถ้าขึ้นคำว่าโตพี่คิดว่าเป็นพระใคร นะครับแล้วพี่ลองใช้วิธีพิจารณาดูนะฮะว่าการที่พระนะครับเขาบ่งบอกอยู่หลังพระอยู่แล้วว่า ใครเป็นผู้สร้างนะฮะ นั่นก็หมายความว่าผู้นั้นแหละครับจะมีชื่ออยู่ในองค์พระนะครับไม่ใช่ว่าจะ มีแค่คนเดียวนะครับ ยังมีอีกหลายคนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของหลวงพ่อภูให้ดูนะ นี่ก็คือคำว่าโตเหมือนกันนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ พี่ระบายไปเถอะครับจะระบายท่าไหนก็ได้นะครับ จะขึ้นคำว่าโตหมด ถ้าเป็นของสมเด็จโต เห็นไหม นะครับนี่เป็นคำว่าโตส่วนของนะครับที่เหมือนกับพระสมเด็จโตมากที่สุดคือของพระสุทัศน์เสนีวงศ์นะฮะ พระสุทัศน์เสนีวงศ์จะขึ้นคำว่าทอตอนะครับทอตอ ทอตอนะครับทอตอเดี๋ยวผมหาก่อน ล่วงไปไหนเอ่ย จะขึ้นทอตอนะครับทอตอ เป็นพระสุทัศน์เสนีวงศ์นะ ซึ่ง มีอยู่นะครับ ในความเขาเรียกว่าเนี่ยครับ อย่างองค์นี้นะครับจะขึ้นทอต่อคอตอก็คือนี่ครับ ทอทหารต่อเต่า นะฮะนี่ก็คือพระสุทัศน์เสนีวงศ์นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ครับทอทหารต่อเต่า เนี่ยครับแล้วมีไม้อากาศ เนี่ยครับพระสุทัศน์เสนีวงศ์นะครับหากนะฮะหากท่านไม่รู้นะครับท่านลองดูนะครับท่านลองดูกับหลังพระ ท่านจะเห็นนะครับดูนะฮะ ให้เก่าแค่ไหนก็เถอะนะครับเพราะพระสุทัศน์เสนีวงศ์นะฮะ พระสุทัศน์เสนีวงศ์ครับนี่ครับ เก่าเหมือนกันครับเน่าเหมือนกันครับ นะฮะ นะเก่าเหมือนกันเน่าเหมือนกันครับ นะ ดูนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับเขาจะขึ้นนะฮะทอทหารนะต่อเต่า นี่ครับลางๆนะครับเนี่ยคือพระสุทัศน์นะฮะเสนีวงศ์ ที่มีการสร้างหลังจากสมเด็จท่านสิ้นนะครับเนี่ยครับ ทัศน์เสนีวงศ์จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าประมาทนะครับให้เซียนคนไหนเอาพระมาหลอกได้นะครับ เพราะว่าหากท่านไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงนี่แหละครับวิธีเดียวไม่ต้องเข้าเครื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะเครื่องยังต้องเขาเรียกว่าดักหน้าดักหลังเป็น10 ปีนะฮะ แต่ว่าผมทำแบบนี้ไม่ต้องดักหรอกครับรู้เลยนะฮะนี่ ทัดนะครับจะมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับ2อัน นะครับนี่ครับทัดนะครับทัดเสนีวงศ์นี่ครับ พระปิลันไงครับ เห็นนะเนี่ยพระปิลันนะครับเนี่ย เห็นนะพระปิลันนะครับพระปิลันจะเป็นอย่างนี้ ให้เพื่อนๆนะครับ เช็คนะฮะเช็คก่อนที่จะส่งมาขายนะครับผมรับเช่านะครับถ้าเป็นสมเด็จโต ถ้าขึ้นคำว่าโตนะฮะแต่ถ้าขึ้นคำว่าทัดอย่างนี้นะฮะ อันนั้นเก็บไว้เถอะครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่คือทัดนะครับทัดเสนีวงศ์ นี่ฮะทอทหารต่อเต่าอย่างนี้นะ นะครับเขาจะขึ้นแบบนี้ เขาจะไม่ขึ้นคำว่าโตนะครับนี่ฮะทอทหารต่อเต่านะฮะและตัวใหญ่ก็จะเป็นทอทหารต่อเต่า แม่อากาศตัวนี้ นะฮะทอทหาร ต่อเต่านี่ เห็นไหมครับเนี่ยคือทัดนะครับ ในกลุ่มนะครับ คนเล่นพระนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นอะไร แต่ที่รู้ว่านั่นคือพระสุทัศน์เสนีวงศ์ไม่ใช่สมเด็จโตนะครับ เราหาสมเด็จโต เก็บสมเด็จโตครับ สวัสดีครับ ผมหาญอุเทนชาแนลฝากติดตามนะ ผมจะเอาความรู้ดีๆมาให้ ทุกคนทดลองดูแล้วจะรู้ว่าแท้หรือว่าเก๊ พระที่มีอักษรพระที่มีผู้สร้างนั่นไม่ใช่พระเก๊นั่นคือพระแท้ครับ นะครับ พระแท้ครับ อย่าประมาทกับการเล่นพระ